iPhone 16 Pro Max เครื่อง leak กับ iPhone 15 Pro Max ครับเทียบกันเลยครับว่า 2 เครื่องนี้จะแตกต่างกันอย่างไรครับจับถือแตกต่างกันไหมผมพัท 3PAT Review มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ในภาพรวมแล้วนะครับ iPhone 16 Pro Max เนี่ยยังมาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวนะครับถ้าไม่รวมตัวของ LiDAR นะครับจะเป็นกล้องทั้งเลนส์ซูม Ultra Wide และเลนส์ปกตินะครับสิ่งที่แตกต่างนะถ้าเกิดว่าคุณดูแบบนี้ผมว่าคุณอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบความกว้างแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าความกว้างของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับคือจาก 76.7 มิลลิเมตรเนี่ยเป็น 77.6 มิลลิเมตรครับ กว้างขึ้นระดับ 0.9 มิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งถามว่าตัวเลข 0.9 เนี่ยเกือบเกือบ1มิลลิเมตรเยอะไหมนะครับ ไม่เยอะเลย แต่จับถือจริงเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะครับว่าเฮ้ยนิ้วมันเอื้อมได้ยากกว่าวะแล้วความสูงเนี่ยแตกต่างกันที่3มิลลิเมตรนะครับลองตั้งให้ดูพร้อมๆกันครับ ผมตั้ง iPhone 2 เครื่องพร้อมกันนะครับแล้วจับถือขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นว่า iPhone 16 Pro Max เนี่ยมีความสูงกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่เล็กน้อยนะครับ และความแตกต่างด้านกายภาพนอกจากนี้นะครับ การวางปุ่มต่างๆนะครับยังเหมือนกันนะครับ คือมีปุ่ม Silent ให้นะครับปุ่มนี้มีเป็น Action Button ให้เหมือนกันนะครับ ไม่เรียกว่า Silent แล้วสิเรียกว่า Action Button นะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้นอกจากการมีปุ่ม Power ปกติแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม Shutter เพิ่มมาในด้านนี้ด้วยครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยสำหรับเรื่องการถ่ายภาพนะครับวางปุ่มตรงนี้เนี่ย แต่ผมว่ามันไกลนะ ดูดิ นิ้วสั้นแบบไม่รู้นะ ผมว่านิ้วผมก็คงไม่ได้สั้นอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยคุณดูดิ มันต้องเอื้อมมาแบบนี้ครับทำให้การถ่ายรูปจริงๆอ่ะผมว่ามันค่อนข้างไกลนะครับ ต้องรอดูแหละว่า คือจะทำมาแบบนี้จริงๆหรอ หรือว่าจะเป็นเน้นรุ่น Pro อ่ะ ให้คนไปใช้รุ่น Pro มากขึ้นมารอบนี้นะครับ อาจจะวัสดุเหลือป่ะ ถ้ารุ่น Pro มันน่าจะใกล้กว่านี้และสามารถที่จะกดถ่ายได้ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้คงต้องรอดูแหละ ถ้ารุ่น Pro มันใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ มันคงไม่ได้ใหญ่กว่าแบบเทียบกับรุ่น Pro Max กับ iPhone 15 อันนี้คือ iPhone 14 Pro นะครับ ซึ่งในข่าวหลุดตอนนี้นะครับเขาบอกว่ากล้องหลังของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ iPhone 15 Pro Max นะครับ คือมี 3 กล้องเหมือนกันนะครับ แต่กล้องที่เป็นระยะ Ultra Wide Angle จะเพิ่มเป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับ จะไม่เป็น 12 ล้านพิกเซลแล้ว พิกเซลมากกว่าเดิม แต่กล้องซูมระดับ 5x อ่ะ ก็ยังเป็นกล้องซูม 5x ที่มี 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิมนะครับ อ่ะ ต้องรอดูนะกันว่าเปิดตัวจะมีอะไรผิดแตกต่างจากนี้ไหมนะครับ น่าเสียดายที่ว่าตัวกล้องเนี่ยยังไม่มีตัวกล้องที่เป็นแบบ Periscope 10x มาให้นะครับ ยังมีแค่ 5x มาให้นะ มันถ่ายยากด้วยความเป็น Periscope เลยมั้ง ช้านะครับ ตัวรุ่น Pro Max อ่ะสู้รุ่นของ Pro ไม่ได้นะครับในการถ่ายที่เป็น 3x นะครับ เพราะว่ารุ่น Pro เฉยๆอ่ะทั้ง 14 ทั้ง 15 เนี่ยยังเป็นกล้องซูมที่เป็นระดับ 3x นะครับสำหรับเลนส์ซูมนะครับ แต่ว่าไม่เป็น Periscope นะครับ การเปิดตัวเครื่องมาใหญ่ขนาดนี้สำหรับ iPhone 16 Pro Max นะครับ ผมอาจจะไปเลือก iPhone 16 Pro เฉยๆ ที่มีขนาดใหญ่กว่า iPhone 14 Pro เล็กน้อยนะครับ อาจจะจับถึงทันมือมากกว่านะครับ และการวางปุ่มชัตเตอร์มานะครับ เชื่อว่า iPhone 16 Pro จะวางปุ่มชัตเตอร์มาได้ใกล้กว่านี้นะครับ หรือต่อให้อยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ผมว่าเห็นปะมันก็ยังสามารถที่จะถ่ายได้ง่ายกว่านะครับ ตัวเครื่องที่ใหญ่ขึ้นก็มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ โดยมีขนาดใหญ่จาก 6.7 นิ้วเป็น 6.9 นิ้วครับ และขอบหน้าจอจะบางลงอีกเล็กน้อยด้วยครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ให้มามากขึ้นนะครับ ถ้าตามสเปคของ GSM Arena นะครับจะบอกว่า iPhone 16 Pro Max ที่หลุดมาตอนนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่มากขึ้นกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่ประมาณสัก 200 มิลลิแอมโดยประมาณนะครับ แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นราว 200 มิลลิแอมจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าคงต้องรอดูกัน ในด้านวัสดุตัวเครื่องนะครับเขาบอกเครื่องจำหน่ายจริงเนี่ยยังเป็นตัวของไทเทเนียมเกรดไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตัวนี้คือเครื่องที่เป็นแบบ leak มานะครับ อาจจะไม่สามารถที่จะมาสรุปให้คุณได้นะครับว่าเอ้ยวัสดุจริงจะเป็นแบบนี้นะครับจะเหมือนผิวสัมผัสแบบนี้ไหมนะครับอาจจะตอบไม่ได้นะคงต้องรอดูการเปิดตัวจริงครับว่าเครื่องจำหน่ายจริงเป็นอย่างไรให้คุณแต่ต่อให้ผม blind test ปิดตาจับเนี่ยสลับเครื่องไปสลับเครื่องมานะครับผมก็รู้สึกได้นะครับว่าตัวเครื่องของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยมีความบานที่มากกว่านะครับต่อให้1มิลลิเมตรเองก็ตามเนี่ยผมว่าผมรู้สึกได้นะถ้าเกิดว่าเราเน้นเรื่องการจับถือผมว่าผมก็ยังเทใจให้กับ iPhone 15 Pro Max มากกว่านะครับแต่ก่อนผมมักจะบ่นเรื่องของ iPhone 14 Pro Max อะว่าขนาดเครื่องมันใหญ่เกินไป นิ้วผมอาจจะไม่ได้ยาวด้วย จับแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่มันจับยากนะครับการ balance น้ำหนักต่างๆ ความหนักของตัวเครื่องด้วยพอเป็น 15 Pro Max ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจับถือได้ค่อนข้างถนัดมือมากขึ้นเต็มมือและเปิดใจกับเขาได้มากขึ้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้ตัวของรุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับและใครที่ดูช่องผมมาเนี่ยผมจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นะครับผมบางทีใช้งานมือเดียวเป็นหลักนะก็รู้สึกว่า ด้วยความที่มันใหญ่แบบนี้มันบานแบบนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะซื้อ iPhone 16 Pro Max แบตเตอรี่น่าจะมาพร้อมกับการระบายความร้อนแบบใหม่ที่ใช้กราฟีนเข้ามาช่วยทำให้การระบายความร้อนนั้นดีมากยิ่งขึ้น และเป็นแบตเตอรี่แบบ Stack Layer ซึ่งในรอบนี้เนี่ยในรุ่น Pro เนี่ยจะขยายหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ 0.2 นิ้วนะครับ คือระดับ 6.1 นิ้วเป็น 6.3 นิ้ว โอเค ตัวเครื่องในรุ่น Pro ใหญ่ขึ้น แต่ว่าก็ได้กล้องเท่ากับรุ่น Pro Max ตามข่าวหลุดมานะครับ เขามีหน้าจอที่ใหญ่พอดีพอดีแล้วผมมองว่ารุ่น Pro อาจจะเป็นรุ่นที่เหมาะสมสำหรับ iPhone 16 Pro Series หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับสีเปิดตัวชูโรงใหม่คือสีน้ำตาล Brown Desert สีน้ำตาลที่ออกแนวเข้มๆแบบนี้ มันจะดู copper มากกว่าไหมครับ รอดูสีจริงตอนเปิดตัวรอดูเครื่องจริงครับว่า สีนี้จะสวยถูกใจไหม สำหรับผู้สนใจนะครับเรารวมโค้ดต่างๆมาให้แล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปนี้9เดือน9ราคาพิเศษทาง Shopee และ Lazada แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมพัฒน์ 3PAT Review วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ